ถ้าหากใครต้องการงานด้านเกี่ยวกับสร้าง pattern ด้วยคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถหางานที่เกี่ยวข้องด้านนี้ให้ทำได้ด้วยครับ เงินเดือนสูงด้วยครับ หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าอยู่แล้ว และอาจจะขายเฉพาะในประเทศโบเบประตูน้ำ หรือต้องการจะขยายออกไปต่างประเทศก็เชิญได้เลยครับ เราเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบธุรกิจด้านการเมนต์โดยตรง พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณทุกอย่าง พร้อมจะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาปรับเปลี่ยนธุรกิจของคุณ จากแบบเดิมๆสู่ยุค ห้าจี ให้ทันสมัยรวดเร็ว ธุรกิจเล็กๆหรือใหญ่ไม่ใช่สาระสำคัญครับ เราเน้นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาพัฒนาต่อยอดจากธุรกิจแบบเดิมสู่ยุคดิจิตอลให้ทันสมัยรวดเร็ว ยิ่งขึ้น นำความรู้ไปพัฒนาธุรกิจเดิมหรือสร้างธุรกิจใหม่ คิดอย่างไรทำอย่างไรจึงจะไปสู่เป้าหมาย เราคือโรงเรียนสอนสร้าง pattern เสื้อผ้าด้วยคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ เน้นพัฒนาด้านโปรแกรมสร้าง pattern เสื้อผ้าเกรดไซส์และการวาง mark รวมถึงโปรแกรม สาม ดี Fitting เสมือนการเย็บจริงบนหุ่นโมเดล สาม ดี ไม่ต้องมาเย็บผ้าดิบให้เสียเวลา เห็นทันทีสามารถแก้ไขได้เลย ส่งรูปภาพวิดีโอให้ลูกค้าผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook ไลน์ ไอ จี หรืออีเมลได้ทันที ลูกสาลูกค้าสามารถเห็นได้ทันที